สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกุ๊กไก่จะทำต้มข่าไก่ใส่หัวปลีฝรั่ง นี่คือดอกอาร์ติโชกนะคะ รสชาติมันคล้ายหัวปลีนะคะ ไม่เหมือนแต่คล้ายนะ ครั้งที่แล้วอะลืมนึกนะคะ ที่ทำให้พ่อกับแม่กิน ลืมนึกไปเลย พอคุณผู้ชมบอกนึกขึ้นได้ เฮ้ยบ้านเราก็ใส่หัวปลีนะ ที่แม่เคยสอนนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้จะใส่น้ำหวานชอบมากเลยอะครั้งที่แล้วที่เหลือนะคะ น้ำหวานเหมาคนเดียวหมดหม้อเลยนะ ลูกชอบมากๆ วันนี้ก็เลยจะทำอีกนะคะ แล้วก็มีเมนูอร่อยเมนูอื่นด้วย ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวจะหมักไก่ก่อนนะ กุ๊กไก่จะทำไก่อบเกลือด้วยนะคะ วันนี้เสียดายอ่ะ ไม่มีตัวใหญ่นะ มีตัวใหญ่ก็เป็นไก่หนังสีขาวๆนะคะ ไม่ชอบไก่หนังสีเหลืองอันนี้มันจะอร่อยมากกว่ารสชาติคล้ายไก่บ้านนะคะ เวลาเขาขายไก่อบที่นี่นะสำหรับอบนะคะ เขาจะมีเครื่องปรุงมาให้ เป็นสมุนไพรนะคะ แล้วก็มีโรสแมรี่สดมาให้ด้วย เดี๋ยวกุ๊กไก่จะเก็บไว้นะคะ ไว้ใส่ข้างถาดที่จะอบเนาะ ได้มา2ตัว หมักง่ายๆนะคะ คือทาเกลือเลย แบบบ้านๆ สูตรนี้อร่อยสุดเลยนะ ไก่ย่างทาเกลือ ไก่อบทาเกลือนี่นะคะ ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเอาแช่ตู้เย็นไว้ก่อน นี่กึ๋นไก่นะคะ ครั้งนี้จะใส่กึ๋นด้วย ถ้าเป็นบ้านแม่นะ แม่เขาจะทำให้เป็นริ้วๆ แบบนี้เพื่อความสวยงาม เป็นโบอะไรประมาณนั้น หนูขอข้ามขั้นตอนนี้นะแม่ เพราะหนูขี้เกียจจ้ะ เดี๋ยวกุ๊กไก่จะต้มกระดูกไก่กับกึ๋นก่อนนะคะ อันนี้เป็นซุปไก่ที่มีในตู้เย็นนะคะ มันมีน้อยเนาะ เดี๋ยวจะต้มให้มันน้ำซุปออกมา มันจะได้กลมกล่อม
แบบเมื่อกี้ต้อง2-3 รอบเลย
มาเห็นแล้วจีโน่
เป็นไรอ่ะ
เอ็งคิดถึงพี่หวานมากเหรอลูกฮะโหกลิ้งอ้อล้อมากเลยอ่ะอู้ถู
อื ม
ไม่เจอหวานทั้งเช้าไง วันนี้ใส่หัวปลีด้วยนะแบบที่ยายทำอ่ะ
มีหัวปีแล้วมีท้ายปีไหม
มุกนี้ไหนเล่นใหม่สิ
สวัสดีค่ะทุกคน
ผัดกะเพราวันนี้อร่อยอ่ะถูกใจแม่ไม่รู้ถูกใจลูกปะ รสชาตินี้ เสียดาย ไม่ได้ใช้กะเพราเรากะเพราเรามีนะขี้เกียจรื้อออกมาเผ็ดไหมเนี่ย นิดหน่อยไม่มาก กลัวลูกแสบตรูดไง เพราะว่าอันเนี้ย
อืม
แม่ก็ใส่แบบเยอะแล้วเหมือนกัน
อร่อยอ่ะหนูชอบเผ็ดกว่านี้ไง
ไม่ได้ใส่ใบมะกรูดด้วยเพราะว่าสงสารมันมากเลยอ่ะมันเริ่มจะแบบ โกรนๆไปแทะไปเล็มใบมันประจำเนี่ย
อ๋อ แต่ไม่ใส่ก็อร่อยนะ
แม่คิดอย่างนั้นไม่ใส่มันก็อร่อยก็เลยไม่ใส่ เดี๋ยวเปิดใบมะกรูดมานะฤดูใบไม้ผลิเฮ้ยใบหายไปไหนหมดด้วย <laughs> ลูกฉันกินข้าวแปลกๆว่ะ
อืม
กินกับข้าวอย่างหนึ่งให้หมดก่อนแล้วไปตักข้าว กินกับข้าวอย่างที่สองทำไมทำกับข้าว10 อย่างทำไงอะ
เอาก็ ทีละอย่างไม่ดี
แต่ชาวอิตาเลียนเขาจะกินคล้ายๆอย่างนี้นะ
หนูไม่ใช่พระนี่
ไม่มีใบมะกรูดก็อร่อย มื้อกลางวันของพวกเรานะคะ ไก่อบเดี๋ยวไว้ทำมื้อเย็น ต่อมานะคะจะมาอบไก่กันนะคะ วิธีอบไก่ของไก่นะคะไฟแรงสุดเลยนะที่บ้านจะอยู่ที่250 องศานะคะ เซลเซียสนะ ไม่ต้อง warm เตาอบนะคะปกติเราจะอบอะไรเราต้อง warm เตาอบนะอบไก่ด้วยไฟแรงอันนี้ไม่ต้อง warm นะคะ มาหาป่วนแมว อ๋อต้องให้แม่จุ๊บแบบธรรมดาไม่มีเสียงใช่ไหมจุ๊บแบบนี้ใช่ไหม ล็อกคอด้วย เอาไก่ออกมากลับด้านนะคะ นี่มันก็จะมีน้ำอยู่น้ำของไก่ไหลออกมามีไขมันอยู่หน่อยนึง ครั้งนี้น้ำออกมาน้อยนะเพราะว่าไก่ตัวเล็ก ไก่หรือนกเนี่ย เจ้าสิ่งนี้นะคะนี่เก็บเอาไว้แทนผงชูรสแบบ เคลี้ยงผงชูรสทิ้งถังขยะไปเลยอร่อยจริงๆนะคะเนี่ยเอาเข้าเตาอบต่อโอ้ยควัน เนี่ยทำหัวฉันเหม็นหมดเลย กันหัวเหม็นนะคะ หมวกเชฟนี่สุดยอดเลยนะ ไม่ได้เอามาใส่แบบเก๋ๆเท่ๆนะ เอามาใช้ประโยชน์ได้จริงนะคะนี่ ได้จับแมวอะ บันนี่มาอ้อนพันขาอยู่ตั้งนานแล้วตอนอยู่ในครัว คลือแม่จ๋ารักหนูนูน เนี่ยเล่นแมวไปทำอาหารไปนะต้องทำความสะอาดมือบ่อยมากเลยนะ ขี่เครื่องบินอีกอะ ไปไหนดีบันนี่ ไปประเทศไทย พี่ไม่แกะกิมจิแล้ว
Dove?
Vuoi un piatto?
Dopo, dopo non si mangia. Mm.
หอมมากไหม
Davvero, senti. Senti il profumo.
Sì, lo so, lo conosco. Devo provare a fare io.
Tu l'avevi fatto mi sembra una volta.
Sì, una volta solo.
L'ho visto anche buono. Buono.
นี่นะคะของกุ๊กไก่ ฮ่าฮ่าไร้ข้าว ไร้ผัก <laughs> นี่ซื้อมานะคะ ซื้อมาจากไชน่าทาวน์ ส่วนใหญ่ซื้อเอาตลอดเลย เพราะนานๆแบบถึงจะกินสักที ตดเหรอ
เปล่า
ขำเหรอ ขำนี่เหมือนตดมากเลยอะลูก แน่ความจริงตดหรือเปล่า
อ้าวตอนหนูก็บอกว่าตดป่ะแล้วไม่ได้ตดตรงนี้ด้วยแต่ลูกคือตดตรงนั้นด้วย
Te che fai le pigli belle fatte?
ใช่ io mai
Ah, non le fai?
mai mai mai
Te tu le pigli già fatte allora?
ใช่
Ah,
Brutta quella maniera mai avevo fatto.
non è mia brutta. No, no, sono normale.
อร่อย
È buono.
ชอบปีกมันมากเลย
Ah.
รู้สึกกินไก่เมามันมากเลย เว้ย
Io non mi riesco a mangiare con questo braccio.
Prossima volta io devo stare là, te vieni a stare qui. Vai a cambiare ora, via.
Eh, sì, perché io amore non mi riesco a mangiare così. E che sono? Ma amore, passa di là. <laughs>
อ้าวเหรอ เหรอ
Così, che ora non ci si dà noia ai bracci. Eh?
Io non ho sentito nulla anche prima.
Certo, io mangiavo che...
<laughs> Sì? No, non avevo visto.
Oh, oh, così bella.
No, avevo visto. E io com'è? Esagerato.
Zucchettona.
Non cerco nuovo marito.
Sarà meglio per te.
Lo tengo questo marito.
Brava, ecco.
กินไก่เหรอ กินไก่ปะ
Lo vedi?
นี่ไก่นี่ไก่นี่นี่ไก่
Cucai.
Pink chicken.
Oh.
ไก่สีชมพู
Io gli ho detto loro ho visto solo un maiale, no, il pollo. <laughs> Rosa. Oh, poi
Stai dicendo che sono grassa?
no, è un animale poverino che maiale. Oh. <laughs> Ma scusa, però è vero, eh. Oh,
E mi fa ridere.
di questo colore io ho visto il maiale, non il pollo.
หวาน
Io pollo di questo colore non l'ho mai visto.
หวานป๊าป๊าบอกแม่เป็นหมูอ่ะ
Ma, oh, scusa, va, eh. È vero o no?
อีอ้วน
Che colore ha quella maglia? Più il colore di un maiale del pollo, no? È vero o no? Sincera. Hai visto? Mm.
พัดคนไปก่อนนะคะ ก่อนที่จะตลกมากไปกว่านี้
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บ